ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญ
สวัสดีครับวันนี้จะพาท่านมาดูการสร้างบ้านด้วยระบบ EPS Foam เดิมนะครับ บ้านหลังนี้เป็นการก่อสร้างด้วยระบบ EPS Foam นะครับ อดีตนั้นเราใช้แผ่น EPS Foam ในการสร้างบ้านแต่ปัจจุบันนั้นนะครับช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนั้นเราได้มีการพัฒนาจาก EPS Foam เป็น EPD Foam แล้วนะครับความแตกต่างก็คือว่า EPD Foam นั้นจะมีความเหนียวความแน่นและก็ความแข็งแรงมากกว่า EPS Foam เดิมที่เราใช้ในการก่อสร้างนั่นเองนะครับ ส่วนบ้านหลังนี้โครงสร้างนั้นเป็นเหล็กนะครับเป็นโครงสร้างเหล็กบีมแล้วก็ผนังก็จะเป็น แผ่น EPS Foam เดิมนะครับหรือปัจจุบันเราใช้เป็น EPD Foam นั่นเองนะครับเพราะว่ามีความเหนียวแล้วก็มีความแข็งแรง โครงสร้างพื้นชั้นหนึ่งนั้นเสาเข็มก็จะเป็นเสาเข็มทิตินันไมโครพายนะครับแล้วก็พื้นก็วางด้วยแผ่นพื้นสำเร็จรูปเทคอนกรีตทับหน้าแล้วก็มีการปูผิวนะครับผนังที่เป็นโฟมนั้นก็จะเป็นผนังที่เราติดตั้งโดยใช้ U-frame บางส่วนนะครับเนื่องจากผนังนั้นจะเป็นแผงใหญ่เราเสริมด้วยเหล็กนะครับอีกทั้งวงกบหน้าต่างนั้นจะเป็นบานใหญ่ก็จะเป็นการเสริมวงกบหน้าต่างโดยการใช้เหล็กนั่นเองนะครับและนี่คือส่วนหนึ่งวันนี้ผมเองก็จะเป็นคนหนึ่งที่มาตะลุยกันที่หน้างานนะครับหลายๆหน้างานนั้นเราเข้าไปดูหน้างานติดตามที่หน้างานก็จะทำให้เห็นประสบการณ์จากการทำงานการใช้งานนะครับตั้งแต่เดิมนั้นที่ใช้เป็น EPS Foam มาจนกระทั่งวันนี้เป็น EPD Foam นั่นเองนะครับการใช้การทำงานนั้นนะครับนอกจากแผ่น EPD Foam แล้วนะครับวัสดุที่เราใช้ก็ยังมีในส่วนของกาวต่อโฟมวันนี้ก็พัฒนาจากกาวต่อโฟมเดิมให้แบบแห้งช้านั้นมาใช้เป็นกาวต่อโฟมแห้งช้าแบบ2ส่วนผสมคือ A กับ B เท่านั้นและที่สำคัญคืออายุการเก็บนั้นได้นานกว่านานขึ้น ส่วนกาวแห้งเร็วนั้นเราลดการใช้งานลงเนื่องจากว่าเวลาต่อแล้วมันจะฟูนะครับก็จะทำให้ใช้งานต้องใช้หลายอย่างนะครับส่วนกาวแห้งช้านั้นเราสามารถทาไปใน U-frame แล้วก็ติด U-frame กับแผ่นโฟมได้สะดวกมากขึ้นนะครับบ้านหลังนี้ผนังนอกจากเป็นผนัง3นิ้วแล้วนะครับบางส่วนของผนังที่ต้องการความเย็นนะครับเป็นผนังที่เราเตรียมไว้ก็จะใช้เป็นแผ่น โฟมหนา6นิ้วนะครับเป็นผนังในการติดตั้งกั้นห้องในบางส่วนนะครับ ซึ่งนี่คือส่วนหนึ่งของผลงานทีมงาน Service Terrace Construction หรือคุณคณากรบ้านโฟมนั่นเองนะครับหลังนี้เป็นการก่อสร้างและควบคุมโดยพินิจนะครับในการทำงานในการติดตั้งซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับที่ให้ท่านเห็นนี้เป็นการก่อสร้างซึ่งยังไม่แล้วเสร็จด้วยโครงสร้างเหล็กผนังก็จะเป็นแผ่น EPS Foam และ EPD Foam ในปัจจุบันนะครับสำหรับท่านที่ติดตามก็จะเห็นว่าช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนั้นเราก็มีการพัฒนาตั้งแต่การพัฒนาจากแผ่น EPS Foam มาจนแผ่น EPD Foam กาวต่อโฟมจาก3ส่วนมาเป็น2ส่วนผสมนะครับแล้วอายุการเก็บก็จะใช้ได้มากขึ้นนะครับ มีการเสริมด้วย S polymer แล้วก็น้ำยาประสานโฟมที่ใช้นะครับ ส่วนการติดตั้งผนังนั้นนะครับ นอกจากจะใช้ลวดกรงไก่หรือใช้ตะข่ายไฟเบอร์นั้นได้ทั้ง2อย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดของทีมงานที่ทำนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลวดกรงไก่หรือตะแกรงกรงไก่หรือจะเป็นตะข่ายไฟเบอร์เมดที่เรามาใช้ในปัจจุบันนะครับ เพื่อเป็นการเสริมความแข็งแรงให้กับปูนฉาบที่เราใช้ฉาบการทำงานนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นการฉาบปูนลงแบบไหนนะครับ เราต้องทาน้ำยาทาประสานโฟม ซึ่งปัจจุบันเป็นน้ำยาทาประสานโฟมแบบหัวเชื้อที่มีความเหนียว การยึดเกาะได้ดีมากขึ้น ส่วนหนึ่งคือการพัฒนาที่ต่อยอดของช่างรู้คู่บ้านนั่นเองนะครับ ทาไปบนผนังก่อนที่จะมีการฉาบปูนนะครับ ส่วนหลังคานั้นนอกจากหลังคาเป็นโครงเหล็กนะครับ ที่นี่ก็เป็นระบบเมทัลชีทแบบโบเลต